ค้างเลิกด้วยสวะ นี่ ตัวหัวกังนี่นะ มีแต่หัวกัง อยู่กระชามมันก็มี เอาตัวนี้หน่อยแมงเนียนตัวกัง ตัวนี้นี่จึงใช้นี่ไอเชื่อเบิ่งนี่
ชูได้สามตัวเว้ยสองตัวสามตัวเว้ยนะน้องเนี่ยเช้า
มาทุกคนมากินข้าวมันเดียว โอ้โหพอใหญ่นี่ลองเบิ่ง ถ้าเก่าจะเห็นแต่พวกเท่าเด้อกินหัวพอใหญ่ กาสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC ทุกคนก็ทุกท่าน ว่าแต่ภายในและต่างประเทศก็ตามนะก็ดีๆต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเกด สวัสดีช่วงเช้าๆนะพ่อแม่พี่น้อง เช้านี้อากาศหนาวนิดนึงเลยโอ้ ตื่นเช้ามาแล้วก็คอยกายเจออ๋อหาอยู่หากินคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเลยแต่ว่ามันนี่เป็นเช้ามื้อสุดท้ายแล้วแหละของการอยู่ป่าของเรานะ เอ้าแต่มาแล้วบอกกาติดตามมาช่วยนำเดียว เช้ามื้อสุดท้าย ทีมงานค่อยนี่ไปเมื่อละก็ตื่นมาไม่เห็นเพื่อ เราก็เลยย้างออกมาเลย ไปพ่อแม่พี่น้องหาลักไก่ลงคอน้ำเดียวตอนเช้า ห้องแซวตื่นมานะ แค่พาขันแล้วทุกคน ไปจบเดียว ว่าแต่เฮามาฮอดทุกคนเลยเย็นน้ำไก่นะ ไปเจอ ปะเดี๋ยวค่อยเลาะไป เอาทางพวกมันนี่ ตัวนี้เห็นแล้วไปหาตัวใหม่ ไปไหวดีไก่นี่นะ แป๊บเดียวต้องหาไม่เห็น จักลูกที่เดินทางกับบัดนี้ เฮามาดงง่ายที่ละเลิกเติบเฮามา เจอไก่เด้ <laughs> มาได้ไก่หันจังเลยไปชักนั้นโลด โอ้หาทางละ บนมาไปจอดทางนี่ตัวเลย ทางลงห้วยผู้ทางนี้นะ เดี๋ยวค่อยจะเลาะไปเชิงๆนั่นละตอนหน้าผู้ ยังเห็นจะใกล้ขันอยู่ นกในห้องลายอยู่ทุกคนเลย แต่ว่าไก่มีหัน นกน้อยทั้งหมดอะ มิดเลยไก่มันนี่ มีหันจักโต หันแต่ตัวหนึ่งแต่เช้าพุ้น ไก่นี่ก็มิดเลย มันเป็นเรื่องมันนี่ ถ้ามันครึมๆนี่นะ ครึมหน่อยหนึ่ง น้ำเกาะ โอ้ ไก่ป่าลงมาหากินนำแฮทุกคนเลย มันสายใหม่อยู่ อยู่โฮยเลยนะ เลาะไปเลาะมาแดดฮ้อนแล้วทุกคนเลย มื้อนี้อีพบอีพ้อเพิ่นเลยบ่ เต็มที่แล้วทุกคนเลย มันเพิ่นจะเฮิมได้ข้อยก็ แต่มันบ่ได้ แต่ก็ยังมีแน่นอนทุกคนเลย นี่หาบ่อนก็ไกลเติบ ไก่ป่าขันปุ๊ บางเขียนก็มิ่มอยู่ เมื่อยแนวเจ้าก็ได้ ขาลอยละ เดี๋ยวจะเหาะละ เดี๋ยวค่อยสิหาเลาะยิงนกยิงเหาะเมื่อตามโพนนี่มันนี่ ไปทุกคน มีห้าวก็แก่เลยมีห้าวก็ตายอยู่ผู้ไหนผู้ อย่ามันอย่าพาไปเมยละ ตองคอยอยู่หันบัด กระตาได้มันออกมาแล้วกระตาละ อ่ะโก มันจะรอดทั้งหมดเลย เดี๋ยวรอเมื่อเลยแบบนี้นะ มาฮอดถ้วยอันนึงผัดได้ยินเพิ่งกระตาได้ก่อนเลยเอามาจอบ เลยค่อยเลยเอามาจอบเบิ่งป้าตัว โอ้ ลำใหญ่ดีไหมลำนี้ อ่ะทุกคนเมื่อกี้นี้ ฟาดเถอะ นกก็ต้องโคก ค้างเลิกด้วยชัว นี่ สองนัดแล้วก็ฟาดดีนะ นัดที่หนึ่งถือปีบุตก นัดที่สองอีกเรียบร้อยสิ ปะลงห้วยพวกเรานี่ ตัวแรกของเช้านี่นกโตโคก นึกว่าจะไม่ได้เพลอได้ สุดท้ายก็ได้นกตัวนึงเอาก็ได้ โอ้อากาศเย็นไว้บนนี้ มันห่ม เมื่อไร เออกระป้านะไหนบอกนี่นะ ทำไมกระป้านะ
ที่โตยิงของบาทมึงหมดมาเลย เฮ้ยยิงเรื่องบาทกู ไก่ป้าอยู่โคนปิ้นก้นเชื่อ วันที่สองทางลูกโคนแรงมาเชื่อฟาดทำไม เหาะยิงที่บาทเรียกบาทมือหมดมาเลย
มีชีบาท
อืม ยิงเป้าอีกบาทหนึ่ง
นกตัวหนึ่งตัวนะ ยิ่ง2 บาทเลย อ่ะทุกคน นกตัวหนึ่งเขาได้ นกตรงโคก ถึงงานกามาแต่ผ่านต้นเพิ่น ทำหน้าทรมาจะไปเนี่ย ยังชุกหรือเปล่าเขาเลยนะ เขายังชุกได้เพิ่นเนาะ โอ้หมอไอ้ดีมาจุดนี้ เอาในฟาร์มมันก็มาทุกคนได้ เพิ่นได้ป่าเพิ่นเอา อ๋อ
ได้แต่ป่า
ไม่ใช่
ขอกลางบ่นี่เงี้ยนี่เนาะ
ขอธรรมชาติเนี่ย
ธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติบ้านเฮาไอ้เนี่ย
อย่างแรกก็ถามมาคอกัง
แมงกัง
คอกังกับปลาคอนี่มันอยู่คือ
นี่
ปลาคอคือดีปลาคอ
บ่แล้ว
คือเดียวได้เนาะ
คนละที
ขอกังสีดำ <laughs> ขอนี่วัด เป็นนั่นนี่โหนี่วัด
ป่านี่แต่ว่าลายนะ
นี่นะ
ปีชัดปีชัดอยู่ ตามตัวยิ่งได้จะดีซะนะพระทำนะ
ยี่เรเนอนี่บ่
อืม นึกต้มที่คดดีใช่แล้วหันแล้วพอใหญ่กัน
ขอกังดำที่กูได้อยู่ป่าหึกให้มันดำนะ <laughs> อันนี้ พอตัวนี้มีดำนะพอตัวนี้เลย อ่ะเดี๋ยวหาอยู่กินก่อน
แต่กังนี่เสื้อกระดำนี่มัน
ป่าตัวนี้ตัวใหญ่ดี ไม่ถึงใจจะได้พาท้องนำในผ่านไปเลย ในผ่านต้นเพิ่งเคยได้แก่ป่ากะ ม้อยมันนี่
อุปกรณ์หมดก่อน
เห็นน้ำเอาคืนนี่บ่เฮ้ย
ห้องไม้ตายป่า
มันได้ตื้มเพียตัวหนึ่งใกล้ไปจะได้เลยนะ มีได้ เหาะยิงสามบาทยังมีได้อยู่
หรือป่าไปผู้ใด
โอ้โหกังอยู่นี่เนาะน้อยจำน้อยได้
ตีชีวิตว่าชีวิตติมีแต่ไก่ตียิงเช้านี่ไง ยิงฉันไม่เคยกินเลยคือเจอเลย
สิ่งก็เครื่องนี่มันไกลเลย มันกุ้งไม้ยังไกลอยู่กุ้งไม้นี่ก็ วันนั้นน้อย
กูไม่ยาวโดนเลยตียิงเช้าเลย
ผมว่ากุ้งไม้งามเลยกุ้งขาวงามนี่
บุกเปยนะทง
กูเปิดนี่ผักกูไปคอยนี่
นี่นะ เออยังบุกเปยอยู่วะเนาะ
นะกูมาค่อยตัวนี้กูนะงามนี่ไก่อยู่ปันนี้เลยพังก็งามละหามันเป็นก้นเชื่อ
มาแล้วกูพากูไปคอย ปิดเอิกอยู่ข้างในเลยเช้านี่
ก้นเชื่อนี่นะ
นอนไม่ชอด
ไก่ สะพานนี่จังได้จิกตัวไก่หันลายดีเนาะ
อ่ะทุกคนพอเดี๋ยวอ่อนแล้วล่ะ เวลาเติบหัวกังนะเดี๋ยวหัวกัง อยู่กระชามมันก็มี เอาตัวนี้หน่อยแมงเงียนตัวกัง ตัวนี้นี่ถึงใช้นี้ไอเชื่อเบิ่งนี่ ยังจะตาย
สองตัวสามตัวช้อนดีลาบ
ไม่ตายละ ถ้าตายเก็บหม้อเท่านั้นแหละ
ตัว
มาทุกคนหานกขนนกเข้านี่ ชวนได้กินเฮือพันต้นเพิ่นได้ นี่โค แกงปลาเนาะแกงปลาข้อใหญ่นะ
ตายแล้ว เชื่อว่าตายแล้ว
ตากิ๊บ
เออนั่นก็คือซีเมนต์ปิ้งไว้ ปิ้งมันกินตะบาน ก็จะปิ้งนกนี่นะกินมันนี่นะ กินปิ้งนกนี่มันในนกนี่นะ นี่ก็2 บาทแล้วนี่ก็ได้
พอป่ะ
พอแล้วจะไม่นิมิต
ยิ่งมาไปเป็นแล้วมันมีลงมันนี่เลย ไม่เช่ามีลง จับงานไม่เฉยอยู่ไปไม่ได้ละ
ไปยืนได้นะมันโตแล้วไปยืนนี่ก็โน่ จำไก่ละ
ได้
เอาจะมาให้กินก่อนมานี่
ยาพวกทางมีกินเอาไม่กิน
แกงปลา เงามันก็มีเห็นบ่อัน วิทย์อันว่าหมูแม่โบ้แล้วก็ วิทย์ไปแล้วก็เห็นบ่อยู่เงาไม้หะไม้นะ
หาจีนกทาฮะ
ปลานะ
เอาไม้ ใหญ่นั่น
มันฉากนะมีปลาลายเลย
คือได้สามตัวเว้ยสองตัวสามตัวเว้ยนะมาเนี่ยเช้า
นกนี่มันยังเบิ่มมันนกเนี่ยแต่มันยังมันเลย
ก้องที่หินเบิ่งหมูแม่โบกเห็นบ่ทื่อ คืนนี้ก็ไปเย็นตัวนึง
ป่าจะใจขึ้นไปกะ
เช้านี่ไปเย็นตัวนึง
คือจะฮ้อนบอลอันนั้นกะ
วัน กายทำมันติวไปนะ ปลาพาย่างอยู่นี่นะมีปลาพาวางยาวมันดิ
วางยาวเตยทับมันเลย
เธอทำนั่น
เดี๋ยวครับสอนดูเล็กตัวนึงบอกประภา
ได้ตัวหนึ่ง
ต่อใกล้ชนะปลาเตยโถยจังว่าเฮา
คุณห้าง
จีแล้วได้นกอะ เดี๋ยวมาจะปิ้ง โอ้มันได้ ย้อนมีมันเด้อ เจอเบียงมั้ย กินไปเลยว่ะ เออประตนพ้นได้ โคป่ามันนี่ เป็นได้กินป่าค่อยกินนกเนี่ย เป็นนพานเพิ่นปิ้งป่าไว้ มีคนนี่ก็ได้
แกแกงเต้าก็มีคนนี้ก็มีนะแม่เพิ่งก็มี
ตากระแดงนี่เคยแม่มันนะ
ไม่ชอบมันชอบมันเห็นหรือไปหา
ตากระแดงมียันอยู่แถวต่ำเบิ่ง
ข้าวว่ามีผลเลย เจ็ดหาเจ้าเก้า ที่เธอแล้วมันนี่
ประเภท
กับแปดละ
เช้านี้ เดินทีโมโม่
โอ้ย
มืดพ้นว่ะ
อันนี้คือ
เช้าวาดนี่เดี๋ยวมันจะตกฝน
คืออยู่ดิ
ทำแรกว่าเอาโหนโหนเกต
มันอะไรจำแดงวันนี้
ขนาดตกมันตกมันไปเรื่อยฝนมันตก
เบิ่งข้าวอยู่บ้านเดินตกบ้านโตวิตก เห็นมันก็ดีกับชิโน่นะ มันตัวมิดเดียวทั้งโลดนะก็ปุ่มต้นตายหมด
เปลือกปุ้งต้นนะอ้อนะปุ้งอ้อนะจนหลายผลทำลงไปเลย
จุกก้อนนี่จะแม่นเลยอ๋อ
ไว้เขาธนาคารไว้เลิกปอกมันแล้ว
สองปีนัวปลาทง
อืม
ยาเกลือยิ้มด้วย
อ่า เกิด ถ้าต้องไปตีเกลือเลยเหรอ
ปีกนกทุกคนเลยแล้วก็ปีกปลาในผ่านเพิ่นท่านนี่
ถ้าไม่พูด
เด็ดสองปีปลาละปีกนกคอย อันนี้ต้มปลานั่นได้ แกงปลาพันต้นเพิ่มเก่ง บดละชุกละ ชุกก็เลย
ที่ทำที่
ไหม
ตัวใหญ่เลย
นี่
ผมว่า ชุกเลย แกงปลากาถือว่าชุกก็ทุกคนเลยผ่านต้นเป็นปวงเรียบร้อยกันนี่ เดี๋ยวเราตักแกงเข้ากินน้ำเมื่อบ้านแล้วนี้นะ
คือมันตัดแก่
อ๋อก็เลยมาคูนะ
โคโค่ได้กินหู
ไป
ไม่ได้กินหาง
กินกันครึ่งมาได้มีกินเนี่ยหาง กินเฮิรนมดได้หมื้อนี้ได้
เช็คเลยอย่าหมูมันคือเรา
มันเลยกินมดมันเลยมดนี่มัน อ่ะฮะ
ทีแรงทีนี้มดจะหมด
มาทุกคนมากินข้าวเดียว เก็บหอใหญ่ นผ่านเพิ่นมา ฝีมือพันต้นเพิ่น คนกินค่อย เบิ่ง
ของอีกละ
ของนี่กินเบียง
เลี้ยงปลาเลย มันกินเบิดมือล่ะ โอ้เนื้อใหญ่
ให้ผ่านมีมาไปได้อยู่มีมา ชูละกินนกเลย นกอ่ะ
น้อย
ข้างหลังมันน้อย แกงปลากินหมดละมันนะฮะ
มีมามันนั่นฉันไม่กินเลยป่า
เรื่อง
มานะ เลยกินเนื้อกินมีมดเหรอเข้ามามัด ตุ้ย เฮ็ดน้ำมันตัวอื่นถึงยันมาไม่ได้กิน กินมันเลยกินหมดเด้ น้ำเฮาเหลือกินตลอด
เอาเยอะกินลายอยู่แล้ว
มันกินอยู่นะหมา
ตุยดอกมา
<coughs> ยามีเยอะนะ
พอไปพอ เอาเป็นนกมากยี่ตัวเลยเสือเป็นนกนำแซ่บได้เป็นนกนี่ได้ เอา
เดี๋ยวพอมึงเริ่มจักว่าจะไปเงินโลด
นั่นตากระแตอย่างมันเห็นมาเลย
มาบอกอีกเยอะ ไปเขาก็เห็น
หายไปทุกที่มันทง
นายยิงนก นกบริว
ดุด้วยหายิง เล่น
เบิ่ง โอ้พอใหญ่นี่ลองเบิ่ง ถ้าเก่าเห็นแต่พอเท่าเด้อกินหัวพอใหญ่
นะกินข้าวยังอยู่อาจ้าครับไหม ไม่ได้ นี่กำลังแซ่บจ้าฮะทำไมเนาะ
ที่แม่เป็นนกนะ เบิ้งชิมเบิ้งเป็นนกก่อน
คุ้มผลล่ะ บ่ น้ำอยู่บ่
กานก บกชุกเนาะ
วันในพันยิงหมูก็ ไม่ วันนี้กินหมูก็ได้
ฮ้อนฮ้อน เดี๋ยวจ้ามาละ โอ้ มากินเอา มันแซ่บอยู่อ่ะ พอละ โอ้ถือว่า กินยาไปไม่จะเป็น ต้มคอเต็มโทษจนจะหมดเหลือ3-4ต้นปิ้งนกอีก
มันทั้งไป
อ่ะทุกคนกินข้าวกินน้ำยาละ นั่งปิ้งปลาสองปิ้งสามปิ้งแล้วทำปลาไหล นี่เหิงแห้งเฮามาชุดนี้ ถือว่าโอเคอยู่เลยมาชุดนี้ได้ ไก่นี่มีแต่ผ่านต้นมันล้วนๆสองตัว ตัวที่สามนึ่งกิน อันนี้คงค่อยได้เนี่ย เดี๋ยวไก่ทำใหญ่ พี่มันใช่ปะใหญ่อะไร อ่ะทุกคนเดี๋ยวหาปังเครื่องมังคองกินแห้งนี่ก่อน ไปเดี๋ยวมาบ้านแล้วมันนั้นนะ ทุกคน ผู้เจ้าเป็นได้ไก่ละปั่นก็ได้ ให้หัวจักเนื้อเลยแน่ เพิ่มนั้นได้เด้จ้ะ โอ้เป็นโหใหญ่อยู่ดิ โหมัน เดี๋ยวไปที่บางคองทุกคนได้สามพูดนี่ละปั่นกัน มาที่นี่ถือว่าโอเคได้ มีของกินกับบ้านหลายอยู่ที่นี่นะ โอ้ปลาไหลก็มี ทุกคนเอาเครื่องของเมื่อบ้านมา โอ้ย มันหวนอยู่ก็มี ตัวห้าวก็มี ก็เหาะ โอ้โอ่งไก่ตัวนี้ ทุกคนเรียบร้อย ที่ทงยางนึ่งห้องก็ได้ อันนี้
นี่เฮาบ่ไปเย็นนะ
บ่ โอเคทุกคนปังเกิดมังกรกันที่เรียบร้อยได้ นี่ก็พาเดินเก็บเงินของหมู่บ้านละ สำหรับคลิปนี้ก็คอยกาจะได้ขอจบไปตรงนี้เลย ขอบคุณขอบใจพี่น้องอะไร FC ทุกคน ทุกท่านที่เกตติดตามรับชมคลิปหน้าหรือว่าเอากันหน้าพอๆกันใหม่
กินว่าน้ำมันเลย
สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน
กินแล้ว
สบายดี